สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคละค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ รายการนี้เป็นรายการธรรมะดีๆ ที่อยากให้หลาย ๆ ท่านได้น้อมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ รายการเราได้รับเกียรติจากพระเทพวัชรญาณกวี ผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกจะมาให้ข้อธรรมในวันนี้ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เจริญสุขท่าน สาธุชนทั้งหลาย วันนี้จะพูดถึงเรื่องนิพพานในอารมณ์ เรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ ในพระพุทธศาสนาของเราคือคำว่านิพพาน พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน การปฏิบัติธรรมก็หวังว่า จะไปนิพพาน เราบอกว่าพระอรหันต์คือผู้บรรลุนิพพาน นิพพานได้กลายเป็นคำพูด ที่เป็นปรมัตถธรรมสูงสุดในชีวิต ของชาวพุทธ หลักการสูงสุดที่ว่านี้ เป็นสิ่งที่น่าขบคิดมากว่าเรา จะพูดคุยกันอย่างไร คนถึงจะเข้าใจ ว่านิพพานเนี่ย มันไม่ได้สูงเกินเอื้อม มันไม่ได้มีความหมาย เกินกว่าที่เราจะไปไม่ถึง มันไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งจนกระทั่งเรานำมาถกเถียงกันว่าเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตา อาตมาภาพเอง เคยขบคิดเรื่องนี้ อยู่ตลอดเวลาว่า คำว่านิพพานเนี่ยมันแปลว่าดับนะ เราดับอะไรได้บ้างในชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเราดับไฟ ไฟเนี่ยมันร้อนถ้าดับ ก็แปลว่าเย็น แล้วเราดับด้วยอะไร เราดับด้วยผ้าก็ได้ด้วยลมก็ได้ด้วยน้ำก็ได้นะด้วยดินก็ได้ไฟลุกอยู่เนี่ยเอาดินกลบมันก็ดับ สาดน้ำใส่ไฟก็ดับ แต่น้ำก็ต้มไฟให้เดือดได้เหมือนกันนะ ลมแรงๆมา ไฟก็ดับ แต่ลมแรงเนี่ย ก็ทำให้ไฟมีกำลังในการเผาไหม้ก็ได้เหมือนกันนะ ท่านสาธุชนทั้งหลาย การดับความร้อนเนี่ย มันเป็นความเย็น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพูดถึงคำว่านิพพานเนี่ยหมายถึงการดับ ถ้ามีแสงสว่างอยู่เราดับไฟ ปิดไฟ turn off switch ไฟก็ดับก็มืด ถ้าเรา turn on มันก็สว่าง จิตของเราก็เช่นเดียวกัน จิตดับ จิตเศร้าหมอง จิตไม่ผ่องใส ว้าวุ่น ว้าเหว โศกเศร้าเสียใจ ทุรนทุราย เร่าร้อน รุ่มหลง ว้าเหววังเวงอยู่ในใจเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะต้องดับด้วยอะไร ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าดับด้วยอะไร ถ้าดับได้เนี่ย มันก็เป็นนิพพานนะ ถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราปวดหัวมากเลย เป็นไมเกรนปวดหัว เราดับด้วยอะไร เรามียาไปหาหมอ หมอให้ยา พอกินยาเสร็จ เราก็ดับความทุกข์นั้น ความเจ็บปวดนั้น ถ้าเราปวดแข้งปวดขา มียานวด เราก็ดับแล้ว มีคนนวดให้ ดับความทุกข์ มันก็เป็นนิพพานในอารมณ์ของเรา นิพพานทางด้านร่างกาย ถ้าเรานั่งสมาธินานๆ นั่งทับขาตัวเองนานๆเนี่ย เหน็บกิน แล้วเราจะทำยังไงเหน็บกินเนี่ย มันเป็นทุกข์มากเลย เพราะขยับนิดเดียวเท่านั้นแหละ นั่งไปยังไงก็ไม่ได้ปีติสักทีหนึ่ง จะเอาปีติมาดับทุกขเวทนาทางด้านร่างกายสักหน่อยหนึ่ง แต่เราไปไม่ถึง เราแพ้ แต่เราขยับตัวนิดเดียวนะ คุณโยม ก็เป็นนิพพานในอารมณ์ละ นึกถึงคนที่นอนพลิกตัวไม่ได้ด้วยตัวเอง ในห้อง ICU เป็นแรมเดือน ท่านทั้งหลายลองคิดดูก็แล้วกัน เขาจะมีความทุกข์ขนาดไหน นิพพานในอารมณ์ของเขาเนี่ย มันแทบจะเรียกว่า หาอะไรไม่เจอเลยว่า เขาจะหยุดโรคภัยไข้เจ็บ จะดับโรคภัยไข้เจ็บ จะหาความสุขได้อย่างไร อาตมาภาพเอง ครุ่นคิดกับคำว่านิพพานเนี่ย นึกถึงความสมดุล ระหว่าง พิษงูกับเซรุ่ม ไวรัส กับวัคซีน อาตมาภาพนึกถึงอยู่ตลอดเวลาเวลาอธิบายคำว่านิพพานเนี่ย มันจะต้องเป็นอะไรที่ ใช้พิษแก้พิษ ใช้ตัณหา แก้ตัณหา ใช้อะไรที่มันเกี่ยวข้องกันนั่นแหละ อย่างทำวัคซีนเนี่ย เราก็เอาไวรัสนั่นแหละมาทำเซรุ่มเราก็เอาพิษของงูนั่นแหละมาทำยาแก้ พอมันสมดุลกันปั๊บ มันก็จะไม่มีเหตุขัดข้องใดๆทั้งสิ้นเลยคือมันไม่ทำงาน สมดุลคืออะไรบ้าง เช่นโจรกับโจรปกติโจรมันโหดร้าย แต่ผลประโยชน์มันลงตัวเนี่ยมันสมดุลกันมันเป็นมิตรกันนะ มิตรของโจรกับโจรเนี่ย คือประโยชน์ที่ลงตัวถ้าประโยชน์ไม่ลงตัว ก็ขัดแย้งกันความโหดร้ายระหว่างโจรกับโจรเนี่ย ก็เกิดขึ้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสแสดง ว่าความสมดุลเนี่ยเป็นมัชฌิมาปฏิปทา เป็นกัลยาณมิตรในอารมณ์ของเราเราปรับสมดุลให้ ในอารมณ์ของเราได้เมื่อไหร่ มิตรก็เกิดขึ้นกัลยาณมิตรก็เกิดขึ้นทางสายกลางมันก็เกิดขึ้น อารมณ์ที่เป็นพิษก็หายไป คิดดูให้ดีนะอารมณ์ที่เป็นพิษเนี่ยก็จะหายไปทันทีเลย เพราะอะไร เพราะมองเห็นประโยชน์ร่วมกัน นี่ประการที่หนึ่งเพราะมองเห็นบุญคุณของกันและกันนี่ประการต่อมา บางคนเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาโหดร้ายทารุณ ต่อคนอื่น แต่สำหรับคนอีกคนหนึ่ง เขารู้สึกอ่อนโยนเหลือเกิน นั่นเป็นเพราะว่าบุญคุณ ความเกื้อกูลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ระหว่าง คนสองคนนี้มีต่อกัน อย่างมากคนหนึ่งระลึกถึงในพระคุณ ของผู้นั้น แต่อีกคนหนึ่งไม่เคยระลึกถึงพระคุณของผู้ใดเลย ก็เป็นพิษเป็นภัยสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้แม้ แต่คนในครอบครัวก็เป็นพิษเป็นภัยต่อกันนะ เป็นนิพพานที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยในครอบครัว นิพพานจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยในครอบครัวของเราถ้าหากว่า ทิฏฐิมานะของ พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ลูกไม่ตรงกันอาจจะฟ้องร้อง แย่งชิงทรัพย์สินสมบัติมีมากทุกข์มากมีมากเรื่องมาก มีมากปัญหามากรู้มาก ระยะเวลาในการทุกข์ทรมานในการต่อสู้ก็มีมากขึ้น มีทรัพย์สินมาก แบ่งกันไม่ลงตัว นิพพานมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขัดแย้งกันเมื่อไหร่ ภาษาหนึ่งของเราเรียกว่าปีนเกลียว คำว่าปีนเกลียวในที่นี้ก็คือ มันไม่ลงตัว เมื่อไม่ลงตัวก็คือมิตรภาพมันไม่เกิดขึ้น มันไม่สามารถจะก้าวไปข้างหน้าได้ รถไฟตกรางนอกรางเนี่ย มันก้าวไปไม่ได้แต่ถ้ามันบดขยี้วิ่งไปตามรางเนี่ย มันก็ก้าวเดินไป ก้าวไปได้ไกลก้าวไปถึงจุดหมายปลายทางได้ นั่นแปลว่าอยู่ในรางที่เขากำหนด ท่านสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตของเราทุกคนเนี่ยมีความทุกข์ที่ต้องดับ การดับทุกข์เป็นภาระหน้าที่ของเราทุกคน การดับทุกข์เป็นภาระหน้าที่ ของสัตว์ทุกชนิด แค่เรา คันหลัง เราเกาไม่ถึงเราก็เป็นทุกข์แล้ว วัวควายเวลาที่เขาคัน ตามเนื้อตามตัวเขาทำยังไงก็เอาตัวเนี่ยไปสีกับต้นไม้เขาก็หมดทุกข์แล้ว เหลือบไร ริ้น กัดเขาเขาก็ลงเอาโคลนตมเนี่ยทาร่างกายของเขา เกลือกกลั้วไปจนกระทั่ง ริ้นไรเนี่ย แทงไม่เข้า เขาก็ปลอดภัยแล้ว นั่นแปลว่ามนุษย์ของเราเนี่ย จะต้องมีวิธีดับทุกข์เฉพาะ ของตัวเองมีวิธีป้องกัน ถ้าหากเราไม่ป้องกันภัย เราก็เป็นทุกข์นิพพานมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ นิพพานที่แต่ละคนแต่ละ ฝ่าย ต่างแสวงหาก็คือเราพูดกันว่าสันติภาพ เราพยายามที่จะผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นมา ด้วยเชื่อว่า อาวุธยุทโธปกรณ์นี้แหละ จะเป็นตัวนำไปสู่สันติภาพ ดับความทุกข์ได้แต่สุดท้าย ต่างฝ่ายต่างก็มีอาวุธต่อสู้กันไป
ค่ะธรรมะดีๆแบบนี้ยังไม่หมดเวลานะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
แต่แผลใจล่ะ เราจะแก้ไขอย่างไร เบตาดีนเนี่ยทาแผลกาย ให้หายได้นะ แต่เบตาดีนทางใจจะใช้ อะไรล่ะ นอกจากการให้อภัย ฉะนั้นการให้อภัยเนี่ย เป็นวิธีทำให้เรา ดับทุกข์ ระหว่างวัน บรรลุนิพพานระหว่างวัน ได้อย่างแน่นอนเลย แต่ใจที่จะให้อภัยใครต่อใครเนี่ย จะต้องเป็นใจที่ เข้าใจเรื่อง มนุษย์ ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ใครจะมาฟ้องร้องอะไรใครจะมาหาเรา คุยเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเราคิดว่านั่นแหละคือธรรมชาติของมนุษย์มันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นอย่างนั้นแหละตามนั้นเลย ถ้าเราคิดอย่างนี้นะ มันก็จะไม่ต่อความยาวสาวความยืดจนกระทั่งแก้ปัญหาไม่ได้ หลายต่อหลายคน ต้องฟ้องร้องเป็น10 ปีนะคุณโยม ฟ้องร้องกันเป็น10 ปี แต่ถึงวันหนึ่ง เอาชนะกันไม่ได้ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้แพ้แล้วไปหาเรื่องอื่น ฟ้องร้องกันไปมาวันหนึ่ง เขาก็ไกล่เกลี่ยว่า ยอมความกันได้ไหมจะได้ถอนฟ้อง แล้วเรื่องจะได้จบ ขออโหสิกรรมต่อกันเถอะ ให้อภัยกันเถอะ เขายอมทำตาม เรื่องจบเลย นอนตายตาหลับภาษาเราเนี่ย นอนตายตาหลับคืออะไรคือนิพพาน วางใจไว้ใจ ในอุเบกขาธรรมเนี่ย ก็คือนอนตายตาหลับนี่แหละ ถ้าเรามีลูก เราไว้ใจลูกเชื่อใจลูกมั่นใจลูกวางใจได้เลยว่า ลูกคนนี้สามารถที่จะนำพาครอบครัวธุรกิจ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ เราบอกว่านอนตายตาหลับพ่อนอนตายตาหลับแล้วแม่นอนตายตาหลับแล้ว ท่านสาธุชนทั้งหลาย สิ่งที่อาตมาภาพ พยายามที่จะอธิบาย ว่าพระนิพพานนั้นไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเนี่ย ก็เพื่อจะสื่อ ให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่าในวิถีชีวิตของเราเนี่ย ทุกที่ไหนธรรมอยู่ที่นั่น ถ้าทุกข์อยู่ที่ไหนอธรรมตามมาอีก มีไฟ มีเชื้อไฟ มันดับไม่ได้นะ ถ้ามีไฟแล้วมีน้ำแล้วก็ไม่เติมเชื้อ มันดับได้ มีทุกข์มีกิเลส แล้วเราก็เติมกิเลสเข้าไปเรื่อยๆเติมกิเลสเข้าไปเรื่อยๆในที่สุดเราก็ดับทุกข์ไม่ได้ ทุกข์นั้นก็จะราวีเรา วิบากกรรมมันก็จะเกิดขึ้น กิเลสเป็นเหตุทำกรรมกรรมต้องมีผลของกรรมแต่เราตัดกรรมด้วยวิธีการอะไรล่ะ ตัดกรรมด้วยวิธีอโหสิกรรมให้อภัยกัน มิตรภาพเกิดขึ้นแล้ว ใจผุดผ่องแล้ว ดับเวรดับภัยก็คือนิพพานระหว่างวันนั่นแหละ ทำไมคนโบราณ เขามีวิธีการที่ดีมากนะคุณโยม ภรรยาถึงวันพระจะต้องพาลูกถือดอกไม้ขอขมา กราบสามีก่อนนอน กราบสามีก่อนนอน เวลาที่มีเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยเขาก็จะ พาลูกกราบสามีก่อนนอน กราบที่หน้าอก กราบที่เท้า แต่ว่าทุกวันนี้อาจจะหายไปแล้วประเพณีนี้ การกราบซึ่งกันและกันนี่มีผลดีขนาดไหนรู้ไหม ทำให้ แต่ละวันเนี่ย เป็นวันที่หมดจดสะอาดบริสุทธิ์ นอนหลับด้วยกันทั้งคู่ มีความสุขด้วยกันทั้งคู่แม้จะทะเลาะกัน ด้วยเรื่องใดๆก็ตามแต่เมื่อขออโหสิกรรมจับมือกัน ให้อภัยกันลูบหลังกันลูบศีรษะกันแล้ว ใจของเราก็จะอ่อนโยนต่อกัน แต่เมื่อใดก็ตามถ้าหากว่าเราทะเลาะกันเรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัดเรื่องรุนแรง แล้วก็ผูกแค้นผูกอาฆาตพยาบาท ไม่ใช่นิพพานระหว่างวันละ เป็นภัยระหว่างวัน เป็นความขัดแย้งระหว่างวัน สะสม ทุกคืนทุกวันสะสม จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็น ภพเป็นชาติ นิพพานเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้านิพพานระหว่างวันเอาไม่ได้อย่าหวังเลยว่าเราจะไปเอานิพพานหลังตาย ถ้านิพพานระหว่างวันในอารมณ์ของเราเนี่ย นิพพานในอารมณ์ยังเอาไม่ได้นะอย่าหวังเลยว่า เราจะได้นิพพานหลังตาย ถ้าวันนี้ ยังครุ่นคิดขัดข้องในเรื่องใดๆกับใครกับเรื่องอะไรก็ตามดับไม่ได้ พรุ่งนี้เราก็เจอปัญหาใหม่ คาใจ จะเป็นความรู้สึกที่เรา รู้สึกว่าล้างไม่ออก เป็นสนิมที่อยู่ในใจ เป็นไฟเย็นที่รอ ไม่มีควันแต่มีความร้อนที่ซ่อนอยู่ ตรงนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย จิตวาระสุดท้าย ที่จะเหนี่ยวภพเหนี่ยวชาติหรือไม่เนี่ยอยู่ที่จิตวาระสุดท้ายว่าจะเหนี่ยวเอาอารมณ์ ที่ซ่อนอยู่ในใจของเราเนี่ยเป็นอารมณ์อะไร ถ้าเราไม่แก้ไขไม่ให้อภัยกัน อารมณ์นั้นก็จะทำให้เรา นำไปสู่ภพชาติ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภพชาติที่ต่ำถ้าหากว่า อารมณ์นั้นยังขุ่นมัวฉะนั้นเราจึงมีพิธีขอขมากรรมก่อนตายเนี่ย ลูกหลานญาติมิตรบริวารมาขอขมา ก่อนตายสามีภรรยาขอขมากัน ก่อนตายหรือหลังตายเราไปรดน้ำ เพื่อดับภัย รดน้ำที่มือเนี่ยขอขมากรรมเนี่ยดับภัยดับภัยคืออะไร นิพพานระหว่างวันเกิดขึ้นแล้ว บางคนเนี่ยไปงานศพ บางคนขอขมาไม่ทันก็ไปขอขมาเปลวควันไปทันควันก็ขอขมาควัน ขอขมาเท่าฐานกองกระดูกรูปภาพ ทำได้หมด สิ่งที่อาตมาภาพเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเนี่ยอยากจะเจริญพร ท่านผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านว่า ท่านไม่ต้องบอกว่าท่านเก่งกว่าใคร ดีกว่าใครเด่นกว่าใครให้คนหมั่นไส้ เราอ่อนน้อมถ่อมตน ความดีของเราความเก่งของเราเนี่ย ให้คนอื่นเขาพูดถึงเถอะ เราทำไปเรื่อยๆดีคือดี ดีไม่ต้องประกาศว่าเราดี ด้วยตัวเรา แต่ให้เขาประกาศยกย่องเชิดชู ก็ว่าไปตามความเป็นจริงอะไรที่เขาประกาศเกินจริงเราต้องทักท้วงนะ อย่าบอกว่า เราไม่ได้ทำนะเขาไปทำเอง อย่างนี้ถือว่าเราไม่รักษาความจริงในตัวเรา ความหมั่นไส้มันก็เกิดขึ้น นิพพานมันก็ไม่มี มันดับไม่ได้เพราะว่า คนรู้สึกว่ามันไม่เป็นจริงอย่างนั้นแต่ วางแผนให้คนอื่นไปยกย่องเชิดชูอย่างโก้หรู เพื่อเกียรติยศ เพื่ออำนาจเพื่อยศเพื่อตำแหน่ง ท่านสาธุชนทั้งหลาย สิ่งที่อาตมาภาพเล่าให้ฟังนี้ก็เพียงเพื่อที่จะ ให้ท่านทั้งหลายได้นำไปคิดไปทบทวน ว่านิพพานในอารมณ์เนี่ย เป็นนิพพานที่มีความสำคัญมาก ถ้าอารมณ์เราดับร้อน เราดับอารมณ์ที่ร้อนได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นมีนิพพานดับได้ชั่วโมงนี้ เราก็ได้นิพพานในชั่วโมงนี้ ดับได้ในวันนี้เราก็พบนิพพานในวันนี้ วันนี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์วันหน้า อย่าไปคิดว่าเราต้องไปถือศีล นุ่งขาวห่มขาวโกนผมบวชสะเดาะเคราะห์ จะได้พ้นเวรพ้นกรรม อย่าไปคิดเช่นนั้น เราทำสมาธิภาวนาแผ่เมตตาอธิษฐานจิตแล้ว กรวดน้ำขออโหสิกรรม เราฝ่ายเดียวก็ทำได้ แต่ถ้าหากว่าเรา สามารถ ขออโหสิกรรมแก่อีกฝ่ายหนึ่งได้ก็เป็นสิ่งที่ดี ทำคุณทำประโยชน์ต่อกัน ฉะนั้นบุญบารมีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญ จนกระทั่งได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ย จึงไม่ใช่บารมีตัวเดียว แต่เป็นบารมีทั้ง10ทัศทั้ง10ประการ ใน10ประการนั้นก็มีขั้นธรรมดา ขั้นกลางขั้นอุกฤษ เริ่มตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีเพื่ออะไร เพื่อที่จะได้ ส่งให้พระองค์ สามารถ บรรลุมรรคผลนิพพานได้นั่นหมายความว่า เข้าใจชีวิต ของตนเองและของคนอื่น ให้อภัยได้ ชีวิตเป็นเช่นนี้แหละโลกนี้เป็นเช่นนี้ ไม่มีอะไรแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นไทย เป็นจีนเป็นไทยเป็นฝรั่งเป็นลาวเป็นเขมรเป็นญี่ปุ่น มีอยู่แค่นี้แหละ รักโลภโกรธหลงอิจฉาพยาบาท แย่งชิงผลประโยชน์ การให้อภัยกันจึงถือว่า เป็นสันติสุขสันติภาพสันติธรรม หรือ นิพพานเพราะฉะนั้นอาตมาภาพ จึงขอเชิญชวน ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน หันมา สร้างนิพพานในอารมณ์ ของตัวเองในแต่ละวันให้ได้ ฝึกให้เป็น นิสัย ใจของเราก็จะผุดผ่อง ขอเจริญพร
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
ค่ะและสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ติดตามชมธรรมะดีๆแล้วน้อมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตของเราค่ะซึ่งทุกท่านเองสามารถจะติดตามชมได้นะคะผ่านทาง Facebook ฝ่ายเผยแผ่ wat praram9 หรือที่ YouTube wat praram9 ภาษาอังกฤษค่ะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามชมนะคะดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคละและทีมงานลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
สันติภาพก็เกิดขึ้นไม่ได้ด้วยศาสตราวุธแต่เกิดขึ้นได้ด้วยธรรมาวุธ นิพพานที่เราพูดถึงนี้ จึงต้องการกัลยาณมิตรต้องการเกลียวที่กลมเกลียว ต้องการรางรถไฟ ที่แม่นยำชัดเจน ต้องการ มัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ความสุดโต่งในเรื่องใดๆก็ตาม